สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีระครับ นามสกุลบุญรักษ์วงศ์ครับ เอาแบบรูปร่างโค้งๆ เลยนะครับ เอาให้เท่ๆ เลยนะครับ เหมือนยานอวกาศครับ แล้วก็มีไฟรอบด้านครับ สว่างรอบคันเลยฮะ
มีเครื่องอำนวยความสะดวกเพียบครับ เวลาเราตัดหญ้าไป เปิดเพลงฟัง คิดแล้วมันก็บายใจ เวลาคิดถึงสาว ก็แค่หยิบโทรศัพท์มา โทรหาสาว ฮัลโหลที่รัก ทำไรอยู่นี่ พี่ตัดหญ้าอยู่นี่น้อง ไอ้ยะ คิดแล้วมันมีความสุขนี่ครับ
อยากได้แบบตี้ว่ามันจ้วยหื้อเฮาประหยัดตังค์อะ เอาแบบเติมน้ำมันบ่แปงอะ จะได้มีตังค์เก็บไว้หื้อลูก
ในอนาคตนะครับ เอาม้า 40-50 ตัวเข้าไปใส่ในแทรกเตอร์คันเดียวกันเลยครับ อยากให้มันแรงอะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาโซ่ล่ามไว้ โซ่ยังเอาไม่อยู่เลยครับ
บ่ต้องคล่องตัว ปราดเปรียว แล้วก็บ่ต้องเข้าเกียร์ มันยุ่งยากวุ่นวายสับสน นี่บ่เอา สับเทื่อเดียวนี่ บ่ว่าสิเดินหน้าถอยหลังนี่ แล่นปื๊ดไปได้โลด
ก็ต้องเอาแบบในหนังเลยอะครับ ไอ้เรดาร์ครับ เรดาร์ เวลาที่ผมไปทำไร่ทำนาที่ไหนเนี่ย ผมจะได้รู้ว่าแทรกเตอร์ของผมอะมันอยู่ที่ไหน เอาแบบเหมือนมีคนคอยเช็คสภาพแทรกเตอร์ให้ผมตลอดเวลาเลยอะ
มันจะมีจริงเหรอครับ
แทรกเตอร์ที่เท่ปานนั้น
แต่ถ้ามันมีแต๊ๆ นี่นะ มันจะเป๋นแทรกเตอร์ตี้ฮู้ใจ๋เกษตรกรขนาดอะ
ตลอดกว่า 2 ทศวรรษ แทรกเตอร์คูโบต้า L-SERISE ได้เรียนรู้ ทดสอบ ปรับปรุงเพื่อให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ได้พัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกรทุกแขนง เราได้หลอมรวมทุกความต้องการ รวมไว้ในแทรกเตอร์คันนี้ เพื่อให้เกษตรกรทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเรารู้ เราสัมผัสได้ว่าเกษตรกรทุกคนเหนื่อยและลำบากมากแค่ไหน หลังจากวันนี้ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า แทรกเตอร์คูโบต้า L-SERISE ก็ยังจะสู้ไปกับเกษตรกร สู้ฟ้า สู้ฝน สู้ดิน สู้แดด สู้ทุกอุปสรรค เราจะผ่านทุกวิกฤตเหมือนในอดีตที่เราได้อยู่เคียงข้างกันมาตลอด แทรกเตอร์คูโบต้า L-SERISE หลอมรวมสิ่งที่ใช่ ถูกใจทันทีที่สัมผัส